สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีสวัสดี ตอนนี้ก็ พักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็พักเบรกวันนี้วัน train งานวันแรกนะคะ ก็พักเบรกช่วงบ่ายโมง ถึงบ่าย 2:15นะคะ แล้วก็น้ำหนึ่ง ช่วง train งานเนี่ย ไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าห้อง train นะคะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าห้อง train เพราะฉะนั้นน้ำหนึ่งจะตอบเมลตอบเมลตอบไลน์ตอบ Messenger หรือว่าอะไรไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ เจอคนเยอะ เจอคนเยอะมากนะคะ แล้วก็ ออกมาทำงานวันแรก ตอนนี้อยู่ที่นี่นะคะ ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่าก็ บรรยากาศกลับมาเหมือนเดิม กลับมาเป็นสาวออฟฟิศเหมือนเดิม กลับมาเป็นสาวออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ ไม่ค่อยคุ้นชิน กับตัวเองตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตึกข้างๆอะค่ะ แถวนี้หาของกินง่ายนะคะ ของกินค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไป train แล้วนะคะ ก็ ไม่ที่ทำงานใหม่ไม่สามารถเอาโทรศัพท์เข้าไป ในห้องเซิร์ฟเวอร์ได้นะคะ ก็อาจจะเล่นโซเชียลน้อยลงทำงานอย่างตั้งใจมากขึ้นสวยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะ จริงๆน้ำหนึ่งก็ เพิ่งมาเริ่มต้นทำงานเลยนะเนี่ย ตอนเนี้ยหลังจากห่างหายไปนานเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ หนักใจ การเจอคนเยอะๆสำหรับน้ำหนึ่งถือเป็นเรื่องที่หนักมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้อง ทำให้ได้ <laughs> ทำให้ได้นะคะ ตอนนี้นี่บรรยากาศ เป็นคนที่ อินดี้มีเพื่อนน้อย จริงๆ เป็นคนที่อินดี้แล้วมีเพื่อนน้อย เพราะฉะนั้น ก็จะเลย เพื่อนที่ทำงานก็น้อยนิดนึงนะคะ โอเค ขออนุญาตกลับไปทำงานแล้วนะคะ